อยากจะเริ่มต้นเป็นนายทุนนะคะ อยากจะเป็นเสือนอนกิน ไม่อยากจะเป็นเสือร้องไห้ เริ่มต้นเลย ถ้าจะเป็นนายทุนต้องมีความรู้อะไรบ้าง ข้อที่1ค่ะ คือความรู้เรื่องทรัพย์นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าธุรกรรมตรงนี้นะคะ โกงกันง่ายมากค่ะ ถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องของอสังหา เอาแค่ว่าดูโฉนดยังไม่เป็นเนี่ยอย่าเพิ่งเริ่มทำธุรกิจตรงนี้เลยนะคะ เพราะมันมีหลายเคสค่ะ นายหน้าส่งทำเลมาทำเลหนึ่งทรัพย์อีกที่หนึ่งแบบนี้คุณก็โดนโกงได้แล้ว หรือบางครั้งนะคะ งานที่ดินเปล่า พอไปหน้างานจริง เอาที่ดินตาบอดมาให้คุณทำเฉยเลย แบบนี้คุณก็โดนโกงแล้ว หรือบางเคสนะคะ มูลค่าหลักทรัพย์เนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลขตัวเลขหนึ่งแต่โดนโป่งมูลค่าขึ้นมาเพื่อหลอกขายนายทุนก็อาจจะกลายเป็นเสือร้องไห้ได้ นี่แค่มุมมองเรื่องของอสังหานะคะ ยังไม่นับมุมมองเรื่องของการประเมินคนค่ะ ในส่วนของการทำดูนะคะ ว่าลูกหนี้เนี่ยทำอาชีพอะไร มีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็ประเมินตามสิ่งที่เราเห็นนะคะ มันอาจจะซับซ้อน เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแบงค์เนี่ยธนาคารเนี่ยเขาก็จะเช็คลึกไปถึงระดับเครดิตบูโรหรือ statement เลยด้วยซ้ำนอกจากแค่อสังหานะคะ ดังนั้นแล้วเอาแค่ 2 มุมมองนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นนายทุนมั่นใจได้อย่างไรว่าคุณจะไม่โดนโกง แล้วก็ได้รับผลตอบแทนตามที่คุณคิดนะคะ ก็ต้องดูทั้งคนแล้วก็ดูทั้งทรัพย์ให้เป็นด้วยค่ะ และถ้าใครอยากจะทำให้อสังหาการลงทุนเป็นเรื่องง่าย ลงทุนอย่างไร้ความเสี่ยงเลยนะคะ เลือกมาลงทุนที่ Land for Loan ค่ะ เพราะเฉพาะแค่เล่มประเมินอสังหาของเรานะคะ มั่นใจได้ว่ามีการประเมินมูลค่าอสังหาละเอียดยิบกว่า 50 หน้าทำให้คุณมั่นใจได้ว่าอสังหาที่คุณกำลังลงทุนนั้น มีมูลค่าที่เหมาะสม ไม่ติดภาระติดพันทางอสังหาใด ๆ แล้วก็มั่นใจได้ว่าเป็นทรัพย์คุณภาพ